สบายดีพี b b surveys, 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 trips, ่น้องมองไปเมื่อทุกคนเนาะยอไก่เยกะไก่ทางด้านทางใต้มันออกหน้าพี่น้องวันนี้มาหน่อยกำลังเดินออกไปงานพี่น้องแวะมาหน่อยถ่ายบรรยากาศแล้บบแไปเบิ่งเนาะมองหน่อยงานอะไรขึ้นมาล่างจอดจอดจอดมา อันนี term, ้คือมองน้อยหินงานแบบนี่งเนี sure ้อน้อยไทยยนียาๆพี่น้องก็เบ่งเลยเบ่งมงน้อยเลยพี่น้องบาจี๋สวยงามสมได้นะสถานที่มงน้อยหิงานมือพระพุทโธแบบพระพุทธร้ายนม่นอันนี้คือทางดังตานจอดตรวจตัยพี่น้อง ทางด่างเนาะกว้างใหญ่พี่น nah ้องเดี๋ยวหน่อยสิไปถ่ายทางในเบิ่งอีกแต่ข้างในอีกหน่อยก็สิลอถ่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิบ่ได้อถ่ายเบิ่งด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นามถ่ายทางในน่ะแต่ละน้อยก็สิถ่ายอยู่ คือทั้งดังเลยพี่น้องด้านจอดโดดเนาะมันจะเป็นซองสัตวพี่น้องคือแบบใหญ่ยยพี่น้องกว้างขาข้า,างใน,นเป็นดอกดอกแซกเดินหรือมาใหม่ลงพี่น้องหน่อยลงทางออกทางเสาอันนี้บริเวณดอกค้างพี่น้องดอกค้างเนาะคื่ว่ากว้างใหญ่พี่น้อนงอมองนี่ เป็นซองสั่น้นก็ลานจอดรถก็อยูงด่านพ่อน้องจามมอเตไซยในี่านจอดรถมอเตยอันนี้คือมองจอดรถมอเตสัยเด็กน้งองอดดดอสสทางเขาไปต่ที่นี่เราพออย่อยาก้าเด่น้องพอปลอใช้ น้อยๆก็เด้องานพี่น้องน้อยมาเลซื้อของกินอาหารแดงพี่น้องซื้อขนมกะท้มมากินยามัวแดงพี่น้องงจากน้อยเดการดงานมาแล้วเดี๋ยวอมน้อยด้เนาะมยาวๆด้น้อยถ่ายบรรยากาศยาวๆเบิ่งด้เนาะ ช่วงนี้คนก็จะบกคอยไลา์อะพี่เนะาะเพราะมันหนาโคบีดเนาะ นี่ททงานไดเดือนท่านอีกไหมนี่เรียกว่าคเานเือนย่ยง่ไหมวะตวนีไม่ช้ย่างเดือนตนีเาเเชนขึ้นแลวย่างขึ้นเออเดบุเขาบอกมี่คฮ้ มีชื่อเปนมันมีคอยมีคนคนที่โต้กิ้เน่ ตอนนี้กำลังดูงานพี่น้องหน่อยมันทิมขยาเนาะยามบทิมอันนี้คือดูงขยะนะกวาหญ่ชิมายพี่น้องหน่อยขอถอดด้วยหน่อยแกงเกาะใบพี่น้องวันมือหนึ่งหิวคลองอยู่เนาะ เล่น้อยอท้ายบรรยากาศแบบกว้างยิมไฮพี่พน้องลคลิปนี้น้อยก็บจิจบลงเพียงเท่านี้เรือยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเดนอะน้อยม,มีกำลังใจส่องต่อไปน้อพี่น้องคลิปนี้น้อยก็บจิกล่าวคข้ามาสวัสดีพี่น้องเมื่อทุกคนู่ทุกคนบาย